สวัสดีค่ะผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ดิฉันล้มลุกคลุกคลานจากฝรั่งเศสบินมาถึงเยอรมัน ตอนนี้เรากำลังรอต่อเครื่องการบินไทย จากแฟรงก์เฟิร์ตบินไปกรุงเทพ ซึ่งเครื่องบินอ่ะ delay สิบ นาที ขอบคุณมากๆ เพราะว่าถ้าไม่ไม่ได้ delay สิบ นาทีเนี่ย ตกเครื่องแน่นอน ในระหว่าง สิบ นาทีที่มานั่งหอบแฮกๆเป็นหมาเนี่ยนะ เราก็มานั่งคิดไว้ว่ากูจองการบินไทยทำไมกูต้องมาลงเยอรมันวะ การบินไทยสายการบินแห่งการบินตรงไม่ใช่หรอ คือฝรั่งเศสเยอรมันมันประเทศติดกันอะเหมือนไทยลาวอย่างเงี้ย เออ ลองคิดดูสมมติคุณจะบินไปญี่ปุ่น แต่คุณต้องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปลงเวียงจันทร์ประเทศลาว แล้วจากลาวค่อยไปญี่ปุ่น เออ มันมันเป็นงงๆไหมตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออฉันแก่แล้วว่าฉันฉันไม่สู้ในการต่อเครื่อง สมัยก่อนนะ ตอนมาฝรั่งเศสใหม่ๆ อายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยสี่ต่อยังไหว นั่งสายการบินไหนก็ได้ สายการบินนกแสกกับสโลแกนถึงเครื่องจะส่ายแต่เราก็ไม่ตายเพียงลำพัง ถ้าจัดโปรโมชั่นดิฉันก็ไป ชีวิตการเดินทางการเดินทางคือการผจญภัย แต่ตอนนี้มารู้สึกว่าการเดินทางถ้ามันลำบากเนี่ยเขาเรียกว่าการบำเพ็ญตนค่ะ <laughs> ไม่ใช่เรียกว่าการท่องเที่ยวแล้วนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่เราจะต้องไปลงเยอรมันค่ะเพราะว่าเมื่อปลายปี สองห้าหกสาม ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงโควิด แล้วคุณตาเราเสีย เราก็อยากกลับไทยค่ะ แต่ปรากฏว่า flight บินน่ะมีไม่เยอะเนาะ แล้วพอบินมาถึงเมืองไทยก็จะต้องกักตัวด้วยค่ะ ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่มี flight บินจากปารีส ถ้าเกิดคุณอยู่ในยุโรป มีเพียงแค่ สาม ประเทศที่เป็นต้นทางที่คุณจะบินไปแบงคอก นั่นก็คืออังกฤษ เยอรมัน และอีกประเทศหนึ่งเราจำไม่ได้ ซึ่งจำนวนที่นั่งบนเครื่องบินเนี่ยก็มีจำนวนจำกัดนะคะ และ flight บินน่ะก็มีแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ตอนนั้นเราก็นั่งรถไฟยูโรสตาร์ค่ะ เป็นรถไฟข้ามประเทศ รถไฟความเร็วสูง ก็ไปขึ้นที่เยอรมนี โอเค ครั้งนั้นเราเข้าใจว่ามันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ครั้งนี้แกเรางงเว้ยว่า เฮ้ย ฉันจองการบินไทยอะแล้วทำไมฉันมาโผล่เยอรมันวะ ระหว่างนั่งว่างๆเนี่ยนะจ๊ะ สิบ นาทีเนี่ย เราก็ใช้ Wi-Fi ฟรีของสนามบินอะ search ดูซิ ผลปรากฏว่า flight จากปารีสอะมากรุงเทพ วันหนึ่งสมมติมีประมาณ ห้า flight มี flight ที่บินตรงเพียงแค่หนึ่ง flight ส่วนอีก สี่ flight เนี่ย สาม flight ต้องไปต่อที่เยอรมัน อีกหนึ่ง flight ต้องไปต่อที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เนี่ยค่ะ เขียนว่าปฏิบัติการโดย Swiss International Airlines แล้วจากนั้นก็ค่อยปฏิบัติการโดยการบินไทย อ่ะ มาคลิกอันต่อไป ปฏิบัติการโดย Lufthansa แล้วก็ค่อยมาปฏิบัติการโดยการบินไทย
ซึ่งถ้าเราจะต้องต่อเครื่องอะเรานั่ง Air France ไม่ดีกว่าหรอ Air France อะบินตรงจากปารีสมากรุงเทพเลย แล้วราคาก็พอๆกับการบินไทย น้ำหนักกระเป๋า สามสิบ กิโลเหมือนกัน สายการบินแห่งชาติเหมือนกัน สายการบินติดหนี้เหมือนกันนะคะ ศักดิ์ศรีเท่าเทียมเสมอเหมือนไม่มีใครแพ้ใคร เพราะฉะนั้นฉันก็นั่ง Air France ไม่ดีกว่าหรอ ดังนั้นมันเป็นความสะเพร่าของเราเองค่ะ ที่แบบหลับหูหลับตาจอง เฮ้ย เห็นการบินไทย กูจองเลย คราวหน้าถ้ากลับไทยมาอีก แล้วเห็นดิฉันเนี่ยไปเสลอโผล่อยู่เยอรมันเนี่ย ท่านผู้ชมสามารถเรียกดิฉันว่าอีควายได้เลย ยอมเป็นเจ้าฝ่ายน้อยได้เลย เออ ครั้งหน้าจะระมัดระวังมากกว่านี้นะคะ มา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 จะรีวิวการบินไทยนะคะ สายการบินแห่งชาติของพวกเรานั้นเป็นยังไง จะ smooth as silk หรือเปล่า ค่ะ เริ่มจากพอเราขึ้นเครื่องมาเนี่ย เราก็จะต้องผ่านโซนที่เป็น business class ซึ่งรู้ไหม ส่วนมากคนที่นั่ง business class อะไม่ใช่ฝรั่ง แต่เป็นคนจีน จะเป็นคนจีนรวยจังเลยเนาะ เออ เครื่องบินการบินไทยใหม่ใหญ่สะอาด จากนั้นพอเราเดินมาถึงที่นั่งของเราแล้วเนี่ย มันจะเป็นเบาะสามแบบนี้ อันนี้เป็นหน้าต่างนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้นั่งตรงกลาง คนที่มันเป็นผู้โดยสารประกบข้างเราเนี่ย เป็นคนเยอรมัน เป็นแฟนกันผู้ชายผู้หญิง อายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ผู้ชายเขาก็เลยเสนอแล้วว่าคุณอยากนั่งข้างหน้าต่างไหม เราก็บอกอ่ะได้ได้ค่ะ ก็สลับที่เนาะ ไม่ไปนั่งกั้นเป็นกขคง
รู้หรือไร เบาะที่นั่งเขามีที่แขวนเสื้อกันหนาวด้วยนะคะ คือปุ่มนี้ค่ะ ดึงมันออกมานะคะ แล้วก็เอาป้ายเสื้อแขวนค่ะ สิ่งที่แจกนะคะก็มีหมอนแล้วก็หูฟังค่ะ เป็นหูฟังแบบครอบหูเลยนะคะ ผ้าห่ม แล้วซึ่งผ้าห่มเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่า ห้ามโมยนะจ๊ะ ลงเครื่องแล้ว อย่าเอาผ้าห่มลงไปด้วย
จากนั้นเครื่องบินก็ทะยานขึ้นสู่ฟ้าค่ะ ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ เป็นแขกสักแขนอย่างงี้เนาะ เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็แบบดูลุคแบดบอยอ่ะ แก มันเปิดเน็ตอ่ะ แล้วมันวิดีโอคอลอ่ะ คุยกับคนที่บ้านมัน ฉันน่ะแอบเห็น คือแม่มันกับแฟนมัน ไม่แฟนก็พี่สาวน่ะ แล้วคือมันอันตรายมากเลยนะคะ
วงเล็บในขณะที่เราถ่ายเนี่ย เราเปิดโหมดเครื่องบินนะคะ คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ ใช้แค่กล้องถ่ายเฉยๆนะคะ
เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนสัญญาณจากหอการบินได้ ตอนนั้นเราก็แบบมองหาแอร์สจวตว่าอยู่ไหนอะเพราะอยากจะฟ้องอะเออแต่ว่าแอร์สจวตเขาก็ประจำที่ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาอันตรายค่ะ มันสามนาทีใช่ไหมสามนาทีหรือเก้านาทีเนี่ยที่เครื่องบินบินขึ้นเป็นช่วงเวลาที่อันตราย เขาก็ไปนั่งประจำที่ของเขา ฉันก็ไม่รู้ฉันจะทำยังไงอะจะให้ฉันแบบไปด่าอาหรับอย่างนั้นหรอ ฉันก็ตัวเท่าลูกหมา แล้วคนข้างๆไออาหรับอ่ะ คนข้างๆเป็นฝรั่งก็เห็นพฤติกรรม เราก็แบบเออกูฝากความหวังไว้ที่พี่คนนี้แหละ พี่ฝรั่งคนนี้คือความหวังของหมู่บ้าน แต่ฝรั่งนั่งข้างๆเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะอีหานี่ก็วิดีโอคอลเนี่ยดูสิท้องฟ้า ดูสิวิวจากข้างบน เออมันวิดีโอคอลอะจนแบบเครื่องอะทะยานขึ้นสู่ฟ้าเลยอะแก คือดูทรงลงเครื่องปุ๊บต่อไปพัทยาปั๊บแล้วก็ไปเมาเรื้อนอยู่พัทยาให้กระเทยเตะปาก ทีวีหน้าที่นั่งนะคะ entertainment ของเราตื่นเต้นมากเลยว่าแบบฉันจะได้ดูหนังไทยฟังเพลงไทยกับเขาแล้ว เพราะเราน่ะบินมาหลายสายการบินแล้วนะคะ แต่ละสายการบินอ่ะเขาก็จะมีหนังที่เป็นอินเตอร์เนาะ Iron Man Spider-Man ซีรีส์ที่อินเตอร์อย่างเช่น Friends Big Bang Theory เพลงก็เพลงสากล แต่ทุกสายการบินอ่ะเขาก็จะใส่ความเป็นชาติของตัวเอง สายการบินอาหรับก็เอาเพลงแขกหนังแขก ของจีนก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ หนังจีนเพลงจีนซีรีส์จีน หลายๆประเทศที่เรานั่งมา แม้แต่สายการบินอุซเบกิสถานอ่ะก็ยังเป็นหนังเป็นเพลงของอุซเบกิสถาน แต่สายการบินไทยไม่มีหนังไทย ไม่มีเพลงไทย ไม่มีละครไทย แม้แต่องค์บากเนี่ยที่มันดูเป็น international อ่ะก็ไม่มี การ์ตูนไม่มีหรอกชบาแก้วจะทิงจาไม่มีค่ะเป็นอินเตอร์หมดเลย
ซึ่งน่าเสียดายมาก เพราะนี่แหละคือการโปรโมทการท่องเที่ยวของไทย การโปรโมทวัฒนธรรมไทย เราสามารถล้างสมองผู้โดยสารยัดเยียดวัฒนธรรมในขณะบินได้ เพราะอะไร เพราะว่า
ผู้โดยสารนะมันหนีไปไหนไม่ได้ แล้วมันว่างๆอ่ะสิบชั่วโมงไม่มีอะไรทำถ้าคุณเอาชบาแก้วใส่เข้าไปอ่ะยังไงมันก็ต้องดูนั่นแหละดูแล้วก็ค่อยๆแบบซึมซับ <laughs> กลืนกินวัฒนธรรมไปนั่นแหละ แต่ไม่มีจ้าฉันก็หวังว่าเออน่าจะมีเพลงพี่บงพี่เบิร์ดเนาะ
คาราบงคาราบาวไม่มีค่ะ
แต่ดันมีอะไรรู้ไหม เพลงฮิต TikTok อ่ะอ่ะฉันไปดู Big Bang ก็ได้ ฉันก็หวังว่าจะมีซับไตเติลภาษาไทย เพราะว่าฉันฟังซีรีส์ Big Bang ไม่รู้เรื่อง <laughs> เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะค่ะ ก็จะเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เนาะไม่ได้แบบกินข้าวเข้าห้องน้ำนอนหลับแบบภาษาอังกฤษทั่วๆไป จะมีพวกคำส่อเสียดพูดประชดแดกดันเยอะแยะ เป็นแบบมุกอเมริกันอะซึ่งเราไม่เข้าใจ แต่เป็นซีรีส์ที่เราชอบมาก ก็ไม่มีซับไทยจ้า แล้วบางอันอะเป็นสารคดีญี่ปุ่น คือในสารคดีพูดภาษาญี่ปุ่น แล้วซับไตเติลเป็นภาษาจีน คืออะไรอะ ต่อไปพูดถึงพนักงานการบินไทยนะคะ กัปตันแอร์สจวต
และพนักงานภาคพื้น
บอกเลยว่าเขาเป็น the แบกแห่งการบินไทยค่ะ หลายๆคนที่หลงรักการบินไทยเนี่ย เพราะว่าหลงรักในการบริการค่ะ เริ่มต้นจากกัปตันเนี่ยพูดภาษาอังกฤษค่อยเป็นค่อยไป ไม่ตะพึดตะพือ คุณเคยมาเวลาขึ้นเครื่องบินอะแล้วกัปตันอะพูดเร็วโหดเหมือนโกรธลิ้นไก่ Good afternoon passenger this is your captain speaking โปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แต่การบินไทยคือพูดช้าๆชัดๆแล้วอารมณ์ดี
พยากรณ์อากาศตามเส้นทางบินวันนี้คาดว่าท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนและอาจมีสภาพกระแสอากาศแปรปรวนซึ่ง
ต่อไปพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ การบริการคือเลิศ เวลาขออะไรอะ่ะเออขอโทษนะคะ ขอน้ำเปล่าเพิ่มค่ะ เขาก็ใส่น้ำแข็งไหมคะ หรือเอาแบบขวด แล้วก็ไปหยิบมาให้เดี๋ยวนี้เลย อืมแต่ถ้าเป็นสายการบินอื่นๆ อย่างที่เคยเจอเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเรือต่างชาติที่ดูหยิ่งๆ
เขาก็จะแบบ
โอเคจะเอาน้ำใช่ไหม เดี๋ยวฉันรับเรื่องไว้
แล้วเขาก็จะไปทำธุระเขาจนแบบเดินไปถึงหัวเครื่องแล้วค่อยกลับมาหางเครื่องแล้วก็ไปครัวแล้วก็ย้อนกลับมาให้เรา แล้วก็หลายครั้งที่ลืม แต่อันเนี้ยไม่คือการบินไทยขออะไรแบบเหมือนเสกมาได้อะเออระหว่าง flight ที่เขากินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะทุกคนหลับนอน <laughs> ทุกคนนอนหลับแล้วเราเนี่ยอยากกินกาแฟแล้วก็เออขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะเขาก็จะบอกเอาน้ำตาลกับครีมด้วยไหมคะแล้วก็บอกอ่ะเอาค่ะรับน้ำเปล่าด้วยไหมเออคือไม่ต้องให้เราแบบขอขออีกอะแต่เขาเป็นคนเสนอให้เรา นี่แหละแอร์สจวตการบินไทยการบริการคือที่หนึ่ง ต่อไปเมื่อเรื่องอาหาร ซึ่งตอนนี้เนาะสายการบินการบินไทยก็เป็นดราม่าว่าอาหารหน้าตางอแง ซึ่งในวันนี้นะคะ อาหารก็จะมีไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับอาหารฝรั่งนะคะ เป็นพาสต้า และคุณดู ว่าอันนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์จริงเหรอ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงใส่อีใบเขียวๆนี่ด้วยเหรอ พอได้ชิมแล้ว อร่อย รสชาติจัดจ้าน แล้วข้าวเนี่ยหุงดี คือนุ่มหนึบหนับค่ะ เป็นความอร่อยในมาตรฐานข้าวกล่องเซเว่นค่ะ ซึ่งเราชอบกินข้าวกล่องเซเว่น
แล้วเขาก็มีขนมปังกลมค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้คือยำทูน่าค่ะ ดำๆที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เห็ดหูหนูนะ แต่เป็นสลัดผักค่ะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นเค้กส้มนะคะ
น้ำดื่มน้ำเปล่าเสิร์ฟให้เป็นขวด อันนี้ดีมาก เพราะว่าบางสายการบินก็ให้มาเป็นขอจากแอร์ แอร์ก็เอากระบอกน้ำเทใส่แก้วให้อย่างเงี้ยค่ะ
น้ำอัดลมก็ให้คนละกระป๋องเลยนะคะ บางสายการบินเนี่ยเขาจะเป็นน้ำอัดลมขวดใหญ่ค่ะ แล้วก็เทใส่แก้วแบ่งๆกันไปค่ะ
ทีนี้ระหว่าง flight ผู้ชายคนเยอรมันข้างๆเราเนี่ยปฏิบัติกับเราเหมือนเราเป็นลูกสาว เวลาที่แอร์น่ะเขามาถึงปั๊บเขาก็จะถามทีละคนเนาะว่าใครเอาอะไร พอคนเนี้ยก็ให้สิทธิ์เราก่อน เอาอาหารถาดอาหารวางและน้ำเนิ้มวาง พอเยอรมันเนี่ยก็มาบอกเราว่าคุณสามารถเอาแก้วน้ำคุณอะมาวางไว้ที่โต๊ะผมได้นะ คุณจะได้มีที่กินข้าว เราก็ไม่เป็นไรค่ะอะเราก็นั่งไป จากนั้นค่ะ เครื่องบินตกหลุมอากาศ น้ำที่ฉันก็เฉาะอย่างนี้ น้ำสไปซ์ก็เฉาะ <laughs> เปียกหมดเลย แต่ข้างๆเนี่ยลุกลี้ลุกลนหาทิชชู่แบบ เอามาให้เราเพื่อเอามาเช็ดเช็ดเช็ดอย่างเงี้ยโอ้ช่วยเช็ดแบบเหมือนพ่อท่านหนึ่ง แล้วก็ตลอด flight อย่างเงี้ยได้รับการดูแลแบบ สมมติฉันหยิบหูฟังมาแล้วฉันก็เอ๊ะ แบบเอ๊ะรูเสียบมันอยู่ตรงไหน คิดอยู่ในใจคิดอยู่ในใจแบบหยิบมาแล้วก็พ่อเยอรมัน รูเสียบอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่วางแขนเก้าอี้ <laughs> เอ้าสังเกตฉันเหรอ นอกจากแอร์สจวตที่ดูแลฉันก็มีพ่อเยอรมันนี่แหละจ้ะที่ดูแลฉัน อาหารเช้าอร่อยมากเป็นออมเล็ตแล้วก็ไส้กรอกนะคะครัวซองดีมาก นุ่มแล้วก็มี layer เยอะๆ ฉันชอบอันนี้คือผ่านค่ะ แล้วไส้กรอกอร่อยมากคือแบบอยากให้การบินไทยทำขายอะทำไส้กรอกของการบินไทยแยกขายอยากซื้ออะอร่อย
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ และเราได้มาถึงก่อนกำหนดในตารางบิน สิบห้า นาทีค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการการบินไทยค่ะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ คิดถึงเสียงนี้มากเลย พอตอนที่เราไปรับกระเป๋านะคะ ถ้าใครดู อี พี ที่แล้วเนี่ย กระเป๋าที่เราเอาโหลดใต้เครื่องเนี่ยมีสองใบ คือใบใหญ่ที่เราพันพลาสติกไว้ แล้วก็ใบเล็กที่มันน้ำหนักเกินอะ แต่ว่าสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเขาใจดีไง บอกว่าให้เราเนี่ยโหลดใต้เครื่องบิน แต่เราน่ะใจคอบดี เพราะว่ามันมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในไง ใครแบบมาเปิดรูดซิปก็คือเอาไปได้เลยเออ ไม่ได้มีระบบความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น และสุดท้ายกระเป๋าดิฉันแตกจ้ะ น้องจมปูแตก แอนตาซินก็ไม่แจกห้าร้อย
ไม่รู้เป็นฝีมือของลุฟท์ฮันซ่าหรือการบินไทย จับหำ เอ้ย จับมือใครดมก็ไม่ได้
เราก็เออขี้เกียจเคลม วันวันพันกว่าเรื่อง เดี๋ยวไปจิกกระเป๋าพ่อเอา ถ้าเขาจะรัก กระเป๋าเดินทางเขาก็รัก คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายของเราเนี่ยก็มารับที่สนามบินค่ะ ดิฉันก็ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้กีเหนียวไม่ไหว เนื้อตัวเนี่ยกลิ่นสไปรท์แบบหนืดมาก จากนั้นค่ะ สิ่งแรกที่เราทำเมื่อถึงเมืองไทยคือไปดริปวิตามินซีคืออะไร ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าดาราที่เขารับงานทุกวันทุกวัน วันหนึ่งวิ่งสองงานสามงานอ่ะ ทำไมมันยังสวย ทำไมมันยังมี energy อยู่ เพราะว่าเขาไปดริปวิตามินกันเนี่ยแหละค่ะ เราก็ตรงไปที่ Pinn Clinic ค่ะ อยู่ที่เพชรบุรีตัดใหม่ซอย สี่สิบเจ็ด นะคะ ที่นี่นะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นคลินิกสุขภาพแบบคลินิกฉีดหน้าจิ้ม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 ทำทรีทเมนต์เฉยๆไม่ แต่เป็นเหมือนสปา แกมันแบบไม่เหมือนโรงหมอ เพราะว่าข้างในนี้นะ มีนวด มีทำผม มีเติมวิตามิน กำจัดขน เลเซอร์ผิว กระชับช่องคลอด ออกกำลังกายจัดกระดูก แก้ออฟฟิศซินโดรม มีทุกอย่างเหลือแต่ทำคลอด โดยมีคุณหมอเจงเป็นผู้ดูแลนะคะ เป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านการชะลอวัย คุณเห็นหน้าคุณหมอน่ะ คุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ เราน่ะไม่กล้าถามไปตรงๆหรอกเว้ยน้องมันเสียมารยาทเนาะ แต่เราก็ถามว่าคุณหมอคะ คุณหมอเป็นหมอมานานเท่าไหร่แล้วคะ เขาบอกเป็นหมอมาสิบหกปี เรียนหมอจบเนี่ยก็น่าจะอายุประมาณยี่สิบห้าก็สี่สิบแล้วสิ โอ้โห นี่หมอหรือแวมไพร์ คุณหมอก็จัดไปค่ะ ผักบุ้งอยากมาดริปวิตามินใช่ไหม ก็มีหลายตัวค่ะ อย่างเช่น boost ผิว ดีท็อกซ์ผิว วิตามินซี ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
วันนี้เราจะดริปวิตามินซีนะคะ
เอาวิตามินซีเนี่ยใส่ในถุงน้ำเกลือค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่เส้นเลือด แล้วก็นอนเหมือนนอนให้น้ำเกลือจนหมดถุงอะค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยข้อดีก็คือช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกัน ไม่เป็นหวัดง่าย ช่วยให้ผิวเราเปล่งประกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราบินข้าม time zone มาเนี่ย สภาพอากาศก็ต่างกันละ จากฝรั่งเศส หนาวหนาวหนาวจนสงสัยว่าคนแรกที่บุกเบิกประเทศฝรั่งเศสอะคิดยังไง มาตั้งประเทศอยู่ตรงนี้วะ หนาวเรือหาย แล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยที่มีภูมิศาสตร์ตั้งอยู่บนหัวเตาแก๊ส เวลาทางนู้นเป็นกลางคืน แต่ทางนี้เป็นกลางวัน ร่างกายก็สรวนซวนเซ ผิวฉันก็ตกใจ ผิวหน้าเหี่ยว ยกเว้นหูที่ยังตึงอยู่
ระหว่างที่ดริปวิตามินเนี่ย
มานอนเปล่าๆปี้ๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเรามาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยไหมเราสามารถเลือกได้ว่านวดมือนวดเท้าคอบ่าไหล่หรือจะทำทรีทเมนต์หน้าเออโดยเราก็ได้ทำทรีทเมนต์หน้านะคะก็มีหลายแบบหลายราคาแล้วแล้วแต่สภาพผิวของเราแล้วก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะว่าอยากจะช่วยเรื่องไหนเรื่องสิวจุดด่างดำความหมองคล้ำ
อันนี้จะเป็นเครื่อง infusion ค่ะ เครื่องผลักวิตามิน การใช้เครื่องนี้เพียงหนึ่งครั้ง จะเทียบเท่ากับการทาครีมถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ ผลักวิตามินเสร็จมานวดด้วยมือต่อ แล้วคือพี่พนักงานมือแบบ คือหัตถาครองพิภพ ดิฉันวิญญาณหลุดไปแล้วค่ะ นอนหลับไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการมาสก์ทองคำค่ะ เพื่อเพิ่มความทองที่มีอยู่ในตัวนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ อันนี้จะช่วยเปลี่ยนผิวโทรมเป็นผิวกระจ่างสว่างสดใสค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้กลายร่างเป็นมัมมี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะมัมมี่น้อยก็ได้รับการปรนนิบัติโดยการนวดคอบ่าไหล่ค่ะ ฟินสุดๆ
ค่ะ แสดงว่าปวดไหล่ใช่ไหมคะ
หน้ากากมัมมี่ ถ้าพร้อมแล้ว ถอดหน้ากากครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวของเราดีขึ้นจากตอนแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทำหน้าเสร็จแล้วนะคะ แต่เราจะต้องออกไปใช้ชีวิตต่อ เราก็ไม่อยากไปด้วยหน้าโล้นๆ ที่นี่เขามีเครื่องสำอางให้เลยจ้า แล้วไม่ใช่เครื่องสำอางหมูหมากาไก่นะจ้า ดูสิ Naked Palette สาม นี่เห็นไหมนี่เราก็เอาใส่กระเป๋าเราเลยนะคะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ค่ะ
วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Then maybe all I need in darkness, she is all I see.